งานวิจัยของ Accenture ศึกษาว่าโควิด-19 จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคไปอย่างไรครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจไปกับผมนะครับ ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ ใน episode นี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยถึงงานวิจัยล่าสุดของบริษัท Consulting ชั้นนำของโลกนะครับ คือบริษัท Accenture ที่ทำการวิจัยนะครับถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคทั่วโลกเลยครับ การวิจัยฉบับนี้เนี่ยทำวิจัยเมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้นี่เองนะครับ ซึ่งเป็นการทำวิจัยในระดับค่อนข้างกลุ่มใหญ่นะครับ คนที่ทำวิจัยเนี่ยมีประมาณสัก 7,800 คนเลยทีเดียวนะครับทำการศึกษา ถึงผู้บริโภคในทั้งหมด 18 ประเทศทั่วโลกนะครับ เรียกว่าอยู่ในหลายภูมิภาคทั่วโลกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นยุโรป ไม่ว่าจะเป็นทวีปเอเชีย มีจีน รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับ แต่ไม่มีประเทศไทยเนาะ แต่ผมคิดว่างานวิจัยในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในสิงคโปร์ ในอินโดนีเซียเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวที่เป็นตัวชี้วัดบางอย่างที่จะทำให้เราพอเข้าใจนะ ว่าโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ย ที่คนวิตกในแง่ของโควิด-19 กันมากเลยนะครับ ในประเทศไทยเรามีการพูดคุยและตื่นตระหนกกันว่ามันจะมีระลอกที่2เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่กันนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยคำถามที่สำคัญคือตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยอนาคต นะครับ พฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง เขาจะมีพฤติกรรมการช้อปปิ้งการจับจ่ายใช้สอย เป็นอย่างไรนะครับ ในงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยจะมาเปิดเผยให้ฟังนะครับ ผมจะมาสรุปและเล่าให้ฟังครับ โอเคครับ งานวิจัยอันนี้เนี่ยนะครับ หลังจากเข้าไปพูดคุยกับ ผู้คนใน 18 ประเทศทั่วโลกนะครับ 7,800 กว่าคนเนี่ย มีการแบ่งประเภทของ ผู้บริโภคได้ทั้งหมด 4 กลุ่มด้วยกันนะครับ ค้นพบว่ากลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ใหญ่ที่สุดเลย 33% นะครับ เรียกว่ากลุ่มนี้ชื่อว่า financially squeezed ก็คือกลุ่มคนที่ เงินน้อยลงนะครับ รู้สึกเงินฝืดเคืองเลย ก็คือรายได้ลดลงนะครับ เรียกว่า ประสบภาวะวิกฤตเลยแหละ ในการทำงานในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะว่า รายได้ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดเลยนะครับ เป็นธีมที่ชัดเจนจากทั้ง 18 ประเทศทั่วโลกนะครับ กลุ่มที่2นะครับ เรียกว่า time press นะครับ time press เนี่ยมีประมาณสัก 9% นะครับ คือเขารู้สึกว่าเวลาเขาลดน้อยลงนะครับ จากเดิมทีมีเวลากับครอบครัวนะครับ มีเวลากับตัวเอง แต่พบว่าฉันรู้สึกว่าเวลาฉันน้อยลงอะอะไรก็แบบเร่งรีบไปหมดเลยจัดการอะไรไม่ค่อยได้นะครับ กลุ่มที่3 32% เป็นกลุ่มคนที่รู้สึกว่าเหมือนเดิมนะครับก่อนโควิดช่วงโควิดหรือหลังโควิดนี่ฉันก็รู้สึกเหมือนเดิมรายได้ก็เท่าๆเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกจะตื่นกลัวอะไรมากนักกับโควิด -19 นะครับกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่4ครับ 26% เขาเรียกกลุ่มนี้ว่า Resource Rich ก็คือเป็นกลุ่มคนที่รวยขึ้นนะครับมีรายได้มากขึ้นในช่วงโควิด -19 แบบนี้เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เห็นภาพเลยเนาะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงโควิด -19 เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกๆคนเนี่ยจะรายได้ลดลงเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าธีมหลักเนี่ย 33% ก็เอาเป็นว่าประมาณสัก1ใน3ของผู้บริโภคละกันถือว่ารายได้ลดลงนะครับแต่ก็ไม่น้อยนะครับ 26% ที่รายได้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะทำให้คุณเห็นภาพเนาะว่าในวิกฤตเนี่ยมีโอกาสอยู่เนาะนะครับมีอีกหลายๆคนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาสามารถทำรายได้ได้เพิ่มขึ้นในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับอันนี้แบ่งเป็น4กลุ่มด้วยกันนะครับโอเค และงานวิจัยตัวนี้เนี่ยก็ลงลึกไปถึงพฤติกรรมครับว่าธีมหลักๆของผู้บริโภคทั้ง4กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเขามีพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยหรือการช้อปปิ้ง การซื้อสินค้าเนี่ยเป็นไปในรูปแบบใดนะครับ บทวิจัยของ Accenture เขาสรุปแบบนี้ครับเขาใช้คำว่า consumer are shopping mindfully and digitally นะครับก็คือผู้บริโภคเนี่ยเรียกว่าคิดเยอะมากขึ้นครับในการที่จะจับจ่ายใช้สอยซื้อของเนี่ยคิดเยอะขึ้นแล้วก็มีการโยกย้ายถ่ายเทจากเดิมทีซื้อของผ่านทางหน้าร้านกลายเป็นว่ามาช้อปปิ้งผ่านทางช่องทางดิจิตอลมากขึ้น ก็คืออีคอมเมิร์ซนั่นเองนะครับซึ่งธีมหลักตัวนี้เนี่ยนะครับเขาลงลึกไปอีกว่า เขาแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ธีมด้วยกันนะครับ4ธีมหลักของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป ในช่วงโควิด -19 นี้และก็ คิดว่าต่อๆไปเนี่ยก็จะยังคงมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปต่อจากนี้ด้วยนะครับธีมที่1นะครับก็คือ conscious consumption ก็คือเวลาผู้บริโภคเนี่ยจะ ตัดสินใจจับจ่ายใช้สอยสมมุติว่าไปห้างสรรพสินค้าไปซื้อเสื้อผ้านะครับก็เริ่มจะคิดเยอะนิดหนึ่งละว่าเฮ้ยฉันจะซื้อดีไหมอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ย เมื่อก่อนอาจจะตัดสินใจซื้อเลยโดยที่แบบ ไม่ได้คิดเยอะมากนักนะครับก็ซื้อมาซื้อมาสุดท้ายก็อาจจะมาค้นพบว่า ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเต็มไปด้วยเสื้อผ้าซ้ำๆกันเต็มไปหมดเลยนะครับเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้คิดเยอะแต่ ในช่วงโควิด -19 ตัวนี้เนี่ยนะครับทำให้ธีมหลักของผู้บริโภคเนี่ยเริ่มที่จะคิดเยอะมากขึ้นจะตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยก็คิดถึงความคุ้มค่า คุ้มราคานะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองของ ธุรกิจนะครับถ้าคุณอยากจะเรียกว่า ทำให้ผู้บริโภคในยุคโควิด -19 เนี่ย ตัดสินใจซื้อสินค้าจากคุณเนี่ยก็คือน่าจะชูจุดเน้นเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับตอนนี้อะไรที่มันรู้สึกว่าทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่ามันสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะท้าทายมากขึ้นในการขายสินค้านะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างเช่น อย่างแบรนด์ สินค้าแฟชั่นในยุคนี้นะครับก็จะเห็นว่าแบรนด์สินค้าแฟชั่นเนี่ยมากมายหลากหลายแบรนด์นะครับล้วนแล้วแต่ปรับตัวเพื่อที่จะขายสินค้าที่จะช่วยในการป้องกันตัวเองไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย นะครับก็ทุกๆแบรนด์ก็ออกหน้ากากอนามัยมาแล้วก็โอ้โหจับขายกันกระจายเลยนะครับหรือแม้กระทั่งอย่าง Uniqlo นะครับก็ออกตัวหน้ากากอนามัยที่ใช้ตัวผ้าชนิดพิเศษนะครับก็เรียกว่าทำยอดขายกระจายเลยนะครับเพราะฉะนั้นธีมหลักอันที่1ก็คือเรียกว่าเน้นที่ความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับลองถามตัวเองนะครับว่าสินค้าหรือบริการที่คุณขายอยู่ณปัจจุบันเนี่ยคุณสามารถที่จะดึงจุดเด่นของความคุ้มค่าคุ้มราคาออกมาได้อย่างไรบ้างเอามันขึ้นมาชูครับเพราะว่าผู้บริโภคต่างมองไปที่จุดนั้นเป็นธีมหลักธีมที่1นะครับธีมที่2นะครับแน่นอนนะครับเรื่องของ Health and Safety Priority ก็คือเรื่องของสุขภาพเรื่องของความปลอดภัยต้องเป็นธีมหลักอีกธีมหนึ่งที่ชูขึ้นมาเลยครับไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณทำร้านอาหารคุณต้องเน้นเรื่องของ สุขภาพเรื่องความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งเลยนะครับหรือแม้กระทั่งร้านขายเสื้อผ้านะครับเวลาคนเข้าไปลองเสื้อผ้านะครับคุณต้องมีการสื่อสารให้ลูกค้ารับทราบนะครับว่าคุณมีการคลีนทำความสะอาดเสื้อผ้าอันนั้นอย่างไรบ้างนะครับถ้าคุณขายของออนไลน์ นะครับทำยังไงคุณถึงจะสื่อสารให้กับผู้บริโภคให้เขาไว้ใจได้ว่าสินค้าที่คุณขายให้กับผู้บริโภคเนี่ยอาจจะเป็นอาหารอาจจะเป็นของแห้งอาจจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่คุณขายผ่านทางช่องทางออนไลน์เนี่ย ทำยังไงคุณถึงจะสื่อสารออกมาชัดๆครับว่าสินค้าที่คุณขายเนี่ยมันปลอดภัยมันเรียกว่า สามารถที่จะการันตีได้เลยว่าอันเนี้ยคือคุณดูแลมาอย่างดีนะความสะอาดอาจจะเป็นสินค้าที่คุณ import มาจากประเทศจีนก็ตามนะครับคุณมีการสื่อสารให้ผู้บริโภครับทราบได้อย่างไรบ้างไหมว่าสินค้าอันนี้เนี่ยคุณมีการดูแลอย่างดีเพื่อป้องกันเรื่องของไวรัสโควิด -19 นะครับอันนี้เป็นธีมหลักธีมที่2นะครับลองเอาไปปรับคิดกันดูกับธุรกิจของคุณในสินค้าหรือบริการที่คุณขายนะครับธีมหลักที่3อันนี้น่าสนใจครับธีมหลักที่3เขาบอกว่า the love of local ก็คือผู้บริโภคในยุคปัจจุบันเนี่ย ย้อนกลับมามอง สินค้าในพื้นที่หรือสินค้าในชุมชนมากขึ้นนะครับก็คือเรียกว่าให้ priority อยากจะช่วยชุมชนรู้สึกว่าอยากจะเรียกว่า support ให้ชุมชนของเราเนี่ยธุรกิจต่างๆในชุมชนในพื้นที่เนี่ยเขาสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ทำให้ผมนึกถึงโฮสเทลแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนธุรกิจนะครับ จากเดิมที่ทำโฮสเทลนะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับโรงแรมสำหรับนักท่องเที่ยวแบบ backpacker นะครับให้มาพักอาศัย เขาก็ปรับเปลี่ยนธุรกิจครับ เพราะว่าโฮสเทลเนี่ยคือนักท่องเที่ยวต่างชาติก็หายไปหมดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เปิดบริการครับ เป็นคล้ายๆกับ food delivery นะครับ ชื่อว่า Local นะครับ เรียกว่าเป็นบริการที่ช่วยให้ธุรกิจในพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านขายขนมอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะยังคงดำเนินธุรกิจต่อไปได้ เพื่อให้คนเนี่ยสามารถโทรมาสั่งไลน์มาสั่ง แล้วก็จัดส่งสินค้าไปถึงบ้านของลูกค้าได้นะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้แหละเลยเป็นจุดเด่นที่ทำให้ผมลิงก์มาถึงตรงนี้นะว่าในยุคนี้เนี่ยในช่วงโควิด-19 เนี่ยมันทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มกลับมามองนะว่าธุรกิจในพื้นที่เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่สำคัญต่อตัวเขานะถ้าธุรกิจรอบๆบ้านเขาเนี่ยโอ้โหล้มหายตายจากไปหมดเนี่ยเขาจะทำยังไงเขาจะอยู่ได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณเป็นธุรกิจในพื้นที่นะครับทำยังไงดีนะคุณถึงจะชูจุดเด่นจุดนี้เนี่ยว่าความเป็น local ความเป็นธุรกิจในพื้นที่เนี่ยดึงขึ้นมาครับว่าเฮ้ย คุณมีสินค้า local นะคุณไม่ได้เอาสินค้าแบบ import เข้ามานะ สินค้าของคุณเนี่ยมันเป็น locally produced นะเป็นผักปลอดสารพิษเป็นผักในประเทศเป็นผลไม้ในประเทศ นะครับเป็นอาหารในประเทศที่มันแบบปลูกอย่างออร์แกนิกดูแลอย่างดีนะครับสะอาดปลอดภัยได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับว่าชูจุดเด่นจุดนี้ขึ้นมาอันนี้เป็นจุดที่3นะครับสุดท้ายจุดที่4ครับเป็นธีมหลักข้อที่4ก็คือ shopping efficiently ในยุคนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะว่าผู้บริโภคเนี่ย กังวลเรื่องความปลอดภัยเนาะเพราะฉะนั้นการไปเดินห้างหรือการไปอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเรียกแยงๆนิดนึงอะนะครับอย่างเช่นช่วงนี้ก็จะมีช่วงที่กลัวๆกันเนาะว่าโควิดรอบ2เนี่ยมันจะมีระลอก2เข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าพวกราคาของหน้ากากอนามัยเนี่ยเริ่มถีบราคาสูงขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในยุคนี้ผมคิดว่าถึงแม้ห้างสรรพสินค้าจะกลับมาเปิดแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าจากงานวิจัยชุดนี้เนี่ยมีการยืนยันเลยเนาะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะ นะครับ จากเขาทำงานวิจัยแบบนี้ครับเขาไปถามผู้บริโภคที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ค่อยที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ฉันแบบ คือฉันแบบ ไม่ได้ถนัดเลยเนาะไม่ได้ถนัดในการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะมีโควิด -19 เนี่ย เขาช้อปปิ้งออนไลน์เป็นสัดส่วนแค่ประมาณสัก 6% เท่านั้นเองนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แบบไม่ค่อยจะช็อปออนไลน์นะครับผลปรากฏว่า ช่วงโควิด -19 เนี่ยเขากลับเปลี่ยนเป็นเขาช็อปออนไลน์มากขึ้นจาก 6% กลายเป็นเติบโตขึ้นเป็น 13% เลยทีเดียว และคำถามต่อไปที่เป็นธีมหลักอีกอันหนึ่งเลยนะครับก็คือว่าคำถามของงานวิจัยของ Accenture นี้เนี่ยเขาถามว่าแล้วหลังจากนี้ละในอนาคตคุณคิดว่า ในอนาคตเนี่ยคุณมีแนวโน้มที่จะจับจ่ายใช้สอยหรือช้อปปิ้งออนไลน์ ในอนาคตเนี่ยมากเท่าไหร่ ผลปรากฏว่าจากเดิมทีก่อนหน้านี้ช้อปปิ้งแค่ประมาณสัดส่วนแค่ 6% ผลปรากฏว่าอนาคต ผู้บริโภคกลุ่มนี้เนี่ย บอกว่าเขามีแนวโน้มที่จะจับจ่ายใช้สอยออนไลน์ช้อปปิ้งผ่านทางช่องทางออนไลน์เนี่ยมากถึง 15% นะครับลองเปรียบเทียบตัวเลขดูนะครับโตจาก 6% มาเป็น 15% เลยทีเดียว ซึ่งเติบโตมากขึ้นถึง 160% เพราะฉะนั้น ตอนนี้เองเนี่ยธีมหลักในการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคเนี่ยเรียกว่าหลีกหนีไม่ได้ในช่องทางดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าคุณยังไม่ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดช่องทางการขายผ่านทางช่องทางออนไลน์ ตอนนี้เนี่ยคุณช้าไม่ได้แล้วครับ คุณต้องลุกขึ้นมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางขายผ่าน ช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นการเปิดเว็บไซต์ หรือไม่ว่าจะเป็นการขายผ่าน Marketplace นะครับ เพราะว่าธีมนี้เนี่ย มันยืนยันแล้วครับจากงานวิจัยตัวนี้นะครับใน 18 ประเทศทั่วโลกว่ามันจะเป็นธีมหลักต่อไปในอนาคต หลังโควิด -19 ไปแล้วก็ตาม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยกลุ่มนี้ถึงแม้ก่อนหน้านี้เขาจะแบบโอ้โหแยงๆไม่ค่อยอยากจะช็อปออนไลน์เพราะกลัวนะครับ กลายเป็นว่าเขาออกมายืนยันเลยนะว่าเขามีโอกาสและมีแนวโน้มที่จะจ่ายผ่านทางช่องทางออนไลน์มากขึ้นถึง 160% นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือ 4 ธีมหลักของพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคหลังโควิด -19 นะครับ ก็ถ้าคุณคิดว่า สิ่งที่ผมแชร์ในวันนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าคุณคิดอย่างไรครับกับงานวิจัยของ Accenture อันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe Start with Wai Podcast แล้วก็ YouTube Channel Start with Wai เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดตอนดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปในทุกๆวัน วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ